ฮัลโหลทุกคน welcome to my first vlog วันนี้ก็อยู่บ้านคนเดียวก็เลยจะมาเอ่มอยู่กับแมว <laughs> อยู่คนเดียว ก็เลยจะมาทำ vlog คลิปแรก พอดีว่าแฟนไปดูฟุตบอลที่ stadium ไม่มีอะไรมากปกติก็เป็นคนที่ชอบอยู่บ้านอยู่แล้ว <laughs> ดูทีวีเล่นกับแมวทำอาหารนะคะไม่แน่ใจว่าจะทำผัดขี้เมาหรือว่าข้าวผัดดี แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อันนี้ก็คือครัวนะคะ แอบรกนิดนึง เพราะว่าไม่มีเหตุผล <laughs> แอบรกนิดนึงเพราะว่าอันเนี้ยเป็นน้ำที่กรอกไว้ เพราะว่าเมื่อวานเขาส่งอีเมลมาว่าท่อใต้ดินมันรั่วนะคะ เขาก็เลยแบบเปิดน้ำให้ใช้แค่วันละสองครั้ง เราก็เลยตุนตุนน้ำไว้ที่แปลกๆ ก็จะประมาณนี้นะคะ คือมีต้น basil สามต้นหนึ่งสองสามเราอะใช้ basil ทำกะเพราแบบกะเพราธรรมดาด้วย เกิดไม่ทันก็เลยมีหนึ่งสองสามต้น ตอนนี้กำลังคิดว่าจะทำผัดขี้เมา แต่ว่ากินมาสามวันติดแล้วก็เลยแอบคิดว่าจะกินดีไหม แต่ว่าแบบมันทำง่ายมากแล้วมันก็ทำเร็วมาก ก็อาจจะไปผัดขี้เมานั่นแหละค่ะ คือก่อนที่จะมาเยอรมันนะคะ ไม่เคยทำอาหารกินเองเลย เพราะว่าเราจบจากธรรมศาสตร์นะคะรังสิตคนที่เคยไปก็จะรู้ว่าของกินเยอะมากแบบมาก แล้วเราก็แบบอยู่หอซิตี้ก็คืออยู่ติดมอด้วย ก็เจอเพื่อนทุกวันกินข้าวข้างนอกบ้านทุกมื้อคือมันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะทำให้เราแบบทำกับข้าวกินเองถูกไหม แต่ว่าพอเรามาอยู่ที่เยอรมัน มันก็มีเหตุผลที่ทำให้เราจะต้องทำอาหารกินเอง เพราะว่าเวลาสั่งก็คือยังต่ำหกร้อยก็คือแบบกินได้แค่อย่างเดียวด้วยนะ ไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้น เราก็เลยเริ่มฝึกทำอาหาร แล้วก็ตอนนี้ทำเป็นแทบจะทุกอย่าง ก็ไม่ทุกอย่างแต่ว่า จริงๆเราก็อยากกินอะไรก็ search ดูแล้วก็ทำตามสูตรนะคะ มันก็มันก็อร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างส่วนใหญ่ก็อร่อยแต่ว่าเรากินเอง เออ แล้วก็ทีมชอบอาหารไทยมากด้วย เราก็เลยทำอาหารไทยค่อนข้างบ่อยนะคะ น้ำยังไม่เดือดแต่ว่าเราใจร้อนมาก ตักใส่เร็ว ใส่เกลือนะคะ ในน้ำ เรากำลังรอน้ำเดือดอยู่ แต่ว่าเอาเส้นออกมาแล้ว เส้นก็เลยต้องรออยู่ประมาณนี้ ระหว่างที่กำลังรอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะเตรียมพริกกับกระเทียม พริกเราเป็นพริกแช่แข็งแบบนี้นะคะ อาหารทะเลเราใช้เป็นสิ่งนี้ของเอริก้า คือเราอะชอบหอยแมลงภู่มากมาก แต่ว่าอันที่ซื้อมาจากเอริก้าหอยแมลงภู่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าครั้งที่แล้วซื้อจาก Aldi เยอะมาก ก็แต่ว่าราคาเท่ากันก็เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวไปซื้อที่ Aldi แทนเดือดแล้วนะคะ ก็จะใส่เส้นลงไป อันนี้ก็ต้มสิบนาทีนะคะ เพราะว่าในกล่องเขาบอกมาแล้วก็ทำตาม ระหว่างที่เส้นกำลังต้มนะคะ เราก็จะมาสับกระเทียมกัน นี่นะคะ เวลาน้องแมวอยู่กับเราสองคนอะน้องแบบไม่ชอบนอน เนี่ยก็จะประมาณนี้แต่ ห้าเดือนอยู่ต้องนอนเยอะ แต่น้องไม่อยากนอน เพราะว่าน้องอยากเล่น <laughs> Alexa ระหว่างที่รอเส้นนะคะ ก็มาเม้ามอยนิดนึงว่าทำไมเราถึงมาทำ vlog เรามาอยู่ที่แฮมเบิร์กได้ สี่ปีแล้วนะคะ <laughs> ก็ตอนนี้อยู่กับแฟนสองคนแล้วก็ยูกิแมวนะคะ มีเพื่อนคนไทยคนเดียวที่อยู่แฮมเบิร์ก Funny story ก็คือเจอเพื่อนคนนี้ทิมไปเรียนปริญญาโทแล้ว คนเนี้ยเขาเป็นคนไทยนะคะ เราก็ไม่แน่ใจว่าทิมไปพูดอะไรยังไง แต่ว่าเหมือนก็ไปพูดประมาณว่าเออมีแฟนคนไทย แล้วเขาก็เลยแบบ เออขอ ไอ จี เราจากทิม เราก็เลย happy มากที่เรามีเพื่อนคนไทย แต่ว่ากลับมาที่ว่าทำไมเราถึงอยากทำ vlog นะคะ เพราะว่า เราอยากมาว่าเป็นภาษาไทย <laughs> ก็เลยจะมาคุยกับโทรศัพท์หรือว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ก็ถ้ามีคนไทยที่อยู่แฮมเบิร์กดูคลิปนี้อยู่นะคะ ก็ทักมาได้เลยนะคะ อยากมีเพื่อนคนไทยมากๆๆๆๆเลยค่ะ อันนี้ก็ต้มเส้นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมา เอาแต่เส้นกัน โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมา เอ่อสู่ขั้นตอนต่อไป ซึ่งเราจะลวกผมเพราะว่าเดี๋ยวเป็นเมนแต่เราชอบทำเมนูนี้มากเพราะว่ามันเร็วมากๆ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ นะคะ โอเค วางกระทะลงไปนะคะ ใส่น้ำมัน น้ำมันอะไรก็ได้ อันนี้เราใช้น้ำมัน sunflower ทานตะวันนะคะ เสร็จแล้วก็ผัดกระเทียมแล้วก็พริกนะคะ พอกระเทียมเริ่มหอมๆแล้วนะคะ เราก็ใส่ซีฟู้ดมิกซ์ของเราลงไป อุ๊ลืมเด็ด <coughs> basil นะคะ ระหว่างที่มันกำลัง เอ่อ เราจะลดไฟแล้ว เดี๋ยวเราเด็ด basil นะคะ ใช้เป็น basil ฝรั่งนะคะ เพราะว่าไม่ได้ซื้อกะเพรามา แต่ว่ามันก็พอถูๆไถๆได้นะคะ ไม่เหมือนแต่ว่าก็อร่อยเหมือนกัน แล้วพอซีฟู้ดเริ่มสุกนะคะ ก็ ใส่แมวลงไปค่ะ ไม่ใช่นะคะ ใส่เส้นค่ะ ซอสหอยนางรม ก็ตามชอบนะคะ เราไม่มีสูตร เติมซีอิ๊วขาว นิดนึงนะคะก็น้ำปลานะคะ อันนี้นิดนึงแบบนิดนึงของจริงเยอะ ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือน้ำตาล เมื่อก่อนเราแบบไม่ค่อยกล้าใส่น้ำตาลเพราะกลัวมันหวานเกิน แต่ว่า ข้างไหนที่แบบใส่คิดว่าใส่เยอะเกินอร่อย ก็เลย เลิกกลัวแหละเลยใส่ไป อันนี้ขาดไม่ได้ของจริงนะคะ ก็คือผงชูรส แต่นิดนึงเปชื่อลงไป นี่นะคะ น่ากินมากเรามีความรู้สึกว่ามันจะอร่อย ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้กินนะคะ เพราะว่ากำลังอุ่นข้าวให้ยูกิอยู่ ที่บอกว่าอุ่นข้าวก็คือ เออเปียกนะคะ น้องเขาแบบ เรื่องมากไม่กินเปียกเย็นที่แบบออกมาจากตู้ ก็เลยต้องแบบอุ่น เผ็ดแต่ว่าอร่อยค่ะ ใส่พริกแค่ต้นเดียว อันเดียว ต้นเดียว พริกแค่ เม็ดเดียวนะคะ แต่ว่าเผ็ดมาก ก็เหลือเท่านี้นะคะ กินไปแล้ว วันนี้เราอยากมาพูดเรื่องเพื่อนนะคะ กับการอยู่ต่างประเทศที่มันก็แอบเหงา ใช้ได้อยู่ <laughs> เรามีเพื่อนต่างประเทศประมาณ สามสี่ คนนะคะ คนเยอรมันคนหนึ่ง คนปารากวัยคนหนึ่ง แล้วก็อีกคนหนึ่ง พ่อแม่เป็นคนเวียดนาม แต่ว่าเกิดและโตที่นี่เขาก็คนเยอรมันแหละเนาะ แล้วก็คนเยอรมันนะคะ คือเรารู้สึกว่าแบบการที่เราพูดคนละภาษา มันทำให้เรา คือเราสนิทกันนะคะ สนิทกันมากคุยกันได้ทุกเรื่อง แต่เรารู้สึกแบบ มันไม่เหมือนเพื่อนที่ไทยอะ รู้สึกว่าเพื่อนมัธยมเพื่อนมหาลัยคือ ที่สุดไปเจอเมื่อไหร่ก็รู้สึกสบายใจ แล้วก็รู้สึกว่าแบบ เรากลับไปเป็น ตัวเราที่เจอเพื่อน พูดอะไร หมายถึงว่าแบบอย่างเพื่อนมัธยมอย่างเงี้ย เวลากลับไปเจอเพื่อนนะคะ เราก็รู้สึกว่าแบบ เอ้ย เหมือนเราอยู่มัธยมอยู่เลย มันแบบ แต่พออยู่นี่แล้วมันไม่มีความรู้สึกนั้นเลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่า เป็นเพื่อนที่เรารู้จักกันในตอนที่เราแบบแอบโตแล้ว เพราะว่าเราก็รู้จักทุกคนตอนอายุประมาณ ยี่สิบสาม นะคะ หรือว่าเป็นเพราะภาษา หรือว่าเป็นเพราะต่างที่ หรือว่าเพราะว่า เราแบบ เป็นคนต่างชาติกัน ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเราก็แอบเหงาบ้างอะไรบ้าง อยากมีเพื่อน <laughs> อยากให้กลุ่มเพื่อนมาอยู่ที่นี่ แต่มันก็มันมันถามว่าอยากย้ายกลับไทยไหม ก็ ก็มีอารมณ์นั้นบ้าง แต่ว่า คือทำงานที่นี่เอาจริงมีเงินมันก็ดีมาก แล้วก็ บ้านเมืองเขาก็แบบดีนะคะ อีกอย่างก็คือเราอะมั่นกับแฟนแล้ว แล้วเราแบบอยู่บ้านด้วยกัน เออมี plan ครอบครัวในอนาคต ด้วยกัน ก็เลยแอบยากนิดนึงที่คิดว่าจะย้ายกลับไปไทย แต่ว่าเราก็คุยกับแฟนนะคะว่าอยาก ใช้ชีวิตที่กรุงเทพสักแบบสองปี ก็อาจจะย้ายก่อนที่จะสร้างครอบครัว ไปอยู่ที่กรุงเทพสองปีกับยูกิด้วยนะคะ ไม่ต้องห่วง แต่ใดๆแล้วก็ต้องรอทีมเรียนจบปริญญาโทก็รอดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไง คลิปนี้ก็จะจบลงตรงนี้นะคะ ขอบคุณที่ดูนะคะ เป็นคลิปแรกอาจจะแบบ พูดไม่รู้เรื่องบ้างอะไรบ้าง ไม่เคยพูดกับเอ่อโทรศัพท์แบบนี้ แต่ก็รอชมคลิปหน้าด้วยนะคะ บ๊ายบาย